สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่เพนพาทุกคนมาทำลูกชิ้นหมูเด้งนะคะ หมูบดเราวันนี้นะคะสิบกิโลนะคะ แต่พี่เพนแบ่งออกมาหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เอามาปั่นทีละกิโลเพราะว่าเครื่องเครื่องพี่เพนเล็ก เครื่องนี้ก็ปั่นได้ครั้งละหนึ่งกิโลกรัมเท่านั้นนะคะ เตรียมเนื้อบดใส่โถไว้นะคะ แล้วเราก็มาเตรียมเครื่องปรุง เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลสองช้อนโต๊ะ รสดีหนึ่งช้อนโต๊ะ เบกกิ้งพาวเดอร์หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยสองช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพดสองช้อนโต๊ะ พริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำแข็ง สามสี่ ก้อนนะคะ แล้วก็เอาผสมกับน้ำนะคะ น้ำสองร้อยมิลนะคะ ประมาณกะเอานะคะ ถ้ามันเหนียวเกินไปก็เติมได้นิดหน่อย น้ำเย็นจัดนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ ลืมบอกไปเมื่อกี้นะคะ ตอนผสมมีผงนัวด้วยนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วก็เตรียมเทลงใส่โถปั่นเลย ปั่นด้วยไฟแรงต่ำก่อนนะคะ เริ่มแรก หลังจากเนื้อละเอียดในระดับหนึ่งเราก็เร่งสปีดเลยนะคะ พี่เพนจะปั่นประมาณนะคะ ประมาณหกนาทีนะคะ ประมาณหกนาที ระหว่างที่เราปั่นเราก็เช็คนะคะว่าเนื้อเราไม่ให้ร้อนมากจนเกินไปนะคะ ถ้าถ้าเนื้อมีความร้อนเนื้อจะไม่เด้งนะคะทุกคน ค่อยๆเติมน้ำแข็งทีละก้อนก็ได้ค่ะ เติมไปได้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะเหลว อ่าเราต้องให้เนื้อเราเย็นอยู่ตลอดเวลา พอปั่นได้ที่แล้วประมาณนี้นะคะ ยังไม่ได้แบบว่าแบบขึ้นฟูมาก แต่ว่าเหนียวหนึบมากทุกคน อย่างเงี้ยเด้งแน่นอนค่ะ อ่าเนื้อหมูที่เราบดเราก็มาพักใส่ถาดไว้ เพราะพี่เพนต้องใช้เครื่องปั่นอีกเก้ารอบนะคะ เพราะเนื้อทั้งหมดสิบกิโล นี่พี่เพนก็จะมีน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งทำเองนะคะ เพราะว่าที่ฟินแลนด์นะคะ สามารถที่จะดื่มน้ำจากก๊อกได้ พี่เพนก็เอาใส่ถุงพลาสติกแล้วก็แช่แข็งไว้ สามสี่ คืนนะคะ ก็จะได้มาแบบนี้เลย ทีนี้พี่เพนก็จะเอา เนื้อที่อยู่ในถาดวางข้างบนให้ให้มีความเย็นอยู่ตลอดเวลา เนื้อเราจะได้เด้งสวยๆนะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มกิโลที่สองนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็ใส่เครื่องปรุงผสมลงไปเหมือนเดิมนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงสิบกิโลนะคะ นี่เราก็วางถาด หมูบดของเรานะคะ วางไว้ตรงนี้เลย รักษาความเย็นไว้ให้ตลอดเวลา นี่สิบกิโลของเรานะคะ เนื้อบดเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พี่เพนก็ทุบเอาน้ำแข็งนะคะ ก้อนใหญ่มากน้ำแข็งพี่เพนนะคะ เพราะว่าพี่เพนมีโถใหญ่นะคะ อันนี้สำหรับนวดนะคะ พี่เพนจะนวดนวดตรงนี้เลยนะคะ อ่า เอาใส่ทยอยเอาใส่นะคะ นวดครั้งเดียวเลยนะคะ สิบกิโลได้เลย เพราะว่าโถนี้มันมันมันโถใหญ่มาก ซึ่งเครื่องนวดนี้นะคะ พี่เพนก็เอาไว้เอ่อเวลานวดทำแหนมเนื้อก็ได้ พี่เพนก็จะใช้เครื่องนี้ แล้วก็นวดไส้กรอกนะคะ พี่เพนไม่ใช้มือเพราะว่าปวดแขนมาก
ก็เสียบปลั๊กแล้วก็หมุนหมุนได้เลยนะคะ เครื่องก็ทำงานนะคะ ไปอย่างช้าๆก่อนนะคะ ยังตอนนี้ยังไม่ได้เพิ่ง speed นะคะ แต่ว่า อีกสักพักหนึ่งเราก็ speed ให้เร็วขึ้นกว่านี้นะคะ เราก็จะตีไปเรื่อยๆนะคะ ตีไปเรื่อยๆ เนื้อเนื้อเขาจะเนียนมาก สังเกตดูใกล้ๆทุกคน เราจะใช้เวลานวด ยี่สิบ นาทีนะคะ นี่เอาให้เนื้อเนียนเลยทุกคน เหนียวหนึบเลย นี่เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนดูเลยว่าเนียนขนาดไหนนะคะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่ตักขึ้นนี่เหนียวแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ใช้ได้นะคะ อันนี้เหนียวมาก เหนียวแทบตักไม่ขึ้นเลยนะคะ แล้วก็เราก็แลบเข้าช่องฟิตนะคะ ประมาณเจ็ดชั่วโมงนะคะ ตอนนี้พี่เพนทำประมาณหกทุ่มนะคะ พรุ่งนี้เช้าพี่เพนตื่นขึ้นมา พี่เพนถึงจะมาปั้นนะคะ เพราะว่าอันนี้มันสิบกิโลเนาะ ก็เลยต้องใช้เวลาแช่ช่องฟิตนานนะคะ ตัดมาตอนพรุ่งนี้เลยนะคะ เจ็ดโมงเช้านะคะ พี่เพนก็เอาออกจากช่องฟิตนะคะ เนื้อตรงด้านหน้าเขาจะเป็นแข็งๆทุกคน จะไม่แข็งมากข้างในจะนุ่มนะคะ เราก็จะมานวดอีกรอบนึงนะคะ นวดให้คลายความเย็นนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที นี่เหนียวมากทุกคนดูสังเกตดูเนื้อเหนียวมาก และตอนนี้มือพี่เพนนี่เย็นมาก ในระหว่างนี้นะคะเราก็สามารถต้มน้ำรอได้เลย พอนวดเสร็จแล้วนะคะ พี่เพนก็จะทุบน้ำแข็งอีกรอบหนึ่งนะคะ น้ำแข็งพี่เพนทำสิบถุงเลยวันนี้ เนี่ยใช้สากกระเบือเลยนะคะ ทุบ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  ทุบให้มันเป็นก้อนประมาณหนึ่ง ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ เพราะว่ามันละลายเร็วนะคะ พอทุบเสร็จเราก็เอามาเทลงน้ำเย็นจัดนะคะ น้ำนี้น้ำในก๊อกที่เย็นจัดมากๆนะคะ ทุกคน เย็นจัดมากค่ะ พอเตรียมน้ำแข็งเสร็จแล้วเราก็หันมาปั้นลูกชิ้นลงหม้อได้เลย น้ำในหม้อนี้คือน้ำที่เดือดแล้วนะคะ ทุกคนที่หลีไฟลงและให้น้ำนิ่งที่สุด พี่เพนใช้ไฟหมายเลขสี่ใส่เกลือในหม้อลงไปด้วยนะคะ ครึ่งช้อนชา ใช้อุ้งมือนะคะ อุ้งมือนิ้วชี้กับหัวแม่มือเราบีบนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนตัก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมด ช้อนที่ใช้ตักนะคะ เราต้องจุ่มน้ำเย็นตลอด หลังจากปั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้มทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที เพื่อให้ลูกชิ้นเราสุกทั่วถึงนะคะ เราก็คนเบาๆ เมื่อถึง สิบ นาทีเราก็เอามาน็อกน้ำเย็นได้เลยเราจะน็อกน้ำเย็นประมาณ ห้า นาทีนะคะ แล้วเราก็มาต้มไปเรื่อยๆนะคะ ต้มไปเรื่อยๆ อันนี้น้ำสองนะคะ ต้มไปเรื่อยๆจนหมด สิบ กิโลนะคะ อันนี้พอสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เพนแกะให้ดูเนื้อในนะคะ เนื้อในแบบนี้เด้งทุกคนขอบอก นี่จับดูนุ่มดึงๆเลยทุกคน นี่เดี๋ยวแกะให้ดูอีกลูก นี่เนื้อในนะคะ ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวใช้มีดปาดดูเนื้อใน นี่ข้างในเป็นแบบนี้ทุกคน เนียนมากค่ะ แน่นมาก นี่ พอนอกน้ำเย็นเสร็จแล้วนะคะ หลังจากห้านาทีเราก็เอามาผึ่งไว้นะคะ ใส่กล่องไว้ก่อนนะคะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบสิบกิโลนะคะ หลังจากผึ่งแล้วนะคะ พี่เพนก็จะเอามาแพ็คสุญญากาศนะคะ ชั่งก่อนนะคะ ชั่งถุงละหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็แพ็คส่งลูกค้านะคะ ใครสั่งมานะคะ อ่า ใครจะสั่งต่อไปนี้ก็สั่งได้เลยนะคะ ลูกค้าที่ฟินแลนด์นะคะ ตอนนี้กำลังแพ็คอย่างขมักเขม้นเลยนะคะ แพ็คเสร็จแล้วพี่เพนก็จะเก็บใส่ช่องฟิตไว้เลยนะคะ ส่งลูกค้านะคะ แพ็คละหนึ่งกิโลนะคะ